เรื่องผิวเปล่งประกายนะคะ ทุกคนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ช่วยผิวดูฉ่ำ glow นะคะ เหมือนจะเติมน้ำให้กับผิวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เขามีประสิทธิภาพนะคะ มากกว่าวิตามินซีสิบเท่านะคะ ช่วยลดสาเหตุนะคะ ของความผิวหมองคล้ำนั่นเองเนาะเหมือนแบบไปโดนแบบจากแสงแดดมานั่นเอง โอ้สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนไบร์ทนะคะ ก็ได้แวะเข้าไปในเซเว่นนะคะ เจอไอเทมเด็ดไอเทมหนึ่งนะคะ ที่เป็นไอเทมดูแลผิวของเราเออปังบูริเย่นะคะ ก็คือตัวนี้เลยจ้าทาดา ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Vaseline นะคะ เอทที่ไบรท์กูต้าไฮยาเซรั่มนะคะ Blur Lotion Dewy Radiant นะคะ โอ้โห ชื่อยาวมากนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะเขานะคะเป็นเซเอ้ยเซรั่มไม่ใช่เซรั่มขออภัยนะคะทุกคนเป็นโลชั่นทาตัวนะคะ ทุกคนที่มีส่วนประกอบนะคะของกูต้าและก็ไฮยาเนาะผิวนะคะ ดูกระจ่างใสนะคะฉ่ำ glow เนาะแต่เขาเขียนว่าเซรั่ม boost โลชั่นนะเออก็ไม่ติดเนาะได้หมดนะ ตัวนี้เขาก็จะมีกูต้าโกรนะคะไฮลูรอนนะคะ niacinamide นะคะ คูณ สิบ เหนือกว่าวิตามินซีสิบ เท่าเนื้อเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำนะคะ ทุกคนซึ่งตอบโจทย์กับสภาพอากาศตอนนี้มากเลยเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวแปรปรวนแล้วก็ร้อนนะคะ ทุกคนเนาะก็เราก็แบบยังไงอะไม่อยากลงอะไรที่มันแบบเหนียวเหนอะหนะตัวสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะซองละยี่สิบเก้าบาทนะคะ ก็เห็นเขาคนรีวิวค่อนข้างที่จะเริ่มเยอะแหละแล้วเขาก็บอกว่ามันขาวจริงๆนะทุกคนยี่สิบเก้าบาทก็ขาวได้เออแต่อันนี้เป็นขนาดรูปแบบซองเนาะเดี๋ยวถ้าใช้ดียังไงจะมาใช้ไปเป็นแบบขวดนะคะ จะไปซื้อแบบเป็นหลอดนะคะ แบบขวดแบบหลอดอะไรว่างงอ่ะแต่อันนี้เนี่ยเขามีวางขายในเซเว่นนะคะ ทุกคนเนาะราคายี่สิบเก้าบาทนะคะกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมนะเนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนใสๆเลยนะ พอเกลี่ยไปแล้วนะคะ แตกตัวเป็นน้ำจริงนะคะ ทุกคนกลิ่นหอมมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยอะแต่ไปเห็นมาว่ามีอีกสูตรหนึ่งอะเป็นสูตรสีทองนะคะ ทุกคนแต่อันนั้นอะอาจจะไม่มีวางขายในเซเว่นเนาะก็อาจจะเป็นแบบเป็นแบบหลอดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวถ้าใช้ดียังไงเนี่ย ก็มีคลิปทาตัวเร็วๆนี้แหละเพราะว่ามีคนหลายคนอะ request มาว่าเออแบบพี่บำรุงผิวด้วยครีมอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าใครอยากดูนะคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะอยากทำคลิปอะไรคอมเมนต์บอกเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องรอช้าไม่ต้องรีรอนะคะเดี๋ยวจะพยายามเร่งรีบและรีบทำให้นะคะ อย่างเร็วนะจ๊ะนี่นะคะ ทุกคนไบร์ทนะคะ ก็ได้ทานะคะ เจ้าตัวโลชั่น Vaseline นะคะเสร็จสรรพที่เรียบร้อยนะคือซึมเร็วมาก แล้วกลิ่นนะหอมติดผิวจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวขออ่านคำเคลมเขานิดนึงก่อน อย่างที่เราบอกกันแหละว่าเนาะเขามีกูต้าโกลนะคะ ก็ไฮยูรอนนะคะ แล้วก็ Active Niacinamide นะคะ ก็ช่วยในเรื่องผิวเปล่งประกายนะคะ ทุกคนอยากเป็นธรรมชาตินะคะ ช่วยผิวดูฉ่ำ glow นะคะ เหมือนจะเติมน้ำให้กับผิวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เขามีประสิทธิภาพนะคะ มากกว่าวิตามินซีสิบเท่านะคะ ช่วยลดสาเหตุนะคะ ของความผิวหมองคล้ำนั่นเองเนาะเหมือนเราไปโดนแบบจากแสงแดดมานั่นเองเนาะก็เป็นโลชั่นนะคะ เนื้อบางเบาแตกตัวเป็นน้ำซึมเข้าสู่ผิวทันทีนะคะ ให้ผิวดูกระจ่างใสนะคะฉ่ำ glow ยิ่งขึ้นเนาะด้วยสูตรนะคะ เฉพาะจาก Vaseline นั่นเองนะเป็นสูตรที่ไม่เหนียวเหนอะหนะนั่นเองนะจ๊ะก็คือจริงนะคะ ทุกคนถ้าใครได้ลองใช้แล้วเนี่ยบอกกันด้วยนะ แต่ว่าส่วนตัวเราเนี่ยอยากแอบไปสอยมาเป็นแบบหลอดนะสองสูตรมีใครอยากดูไหมว่า เออผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มานะสำหรับวันนี้นะคะไบนะคะ ก็ไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะช่วยฝากกดไลค์ subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะแล้วถ้าใครนะคะ อยากให้ไปทำคลิปรีวิวอะไรนะคะ ลองคอมเมนต์ request กันเข้ามาได้เลยเนาะจะพยายามตอบคอมเมนต์นะคะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ